แบบวันอาทิตย์นะครับ จะเหงายังไงครับผม คนเยอะ คนเต็มเลย ดูร้านอ่านี่เขาขายอะไรเหมือนคล้ายๆ gift shop อะครับ ข้างในอะคนเต็มเลยครับก็ขายราคาถูก ร้านอะไรไม่รู้เหมือนกัน อืม ผมก็มี เยลลี่เหมือนเดิมครับ มีเข็มฉีดยา เข็มฉีดยานะครับ มีหลายสีอยู่ครับ อันนี้ทำเองทั้งหมดเลย แล้วก็จะมี เยลลี่เป็นลูกๆ อันนี้ก็ฉีดเองครับทำเองครับผม ลูกใสนะครับ ลูกขุ่นไม่ได้เอามาขายครับผม ลูกขุ่นเอาไว้ขายที่ตลาดนัด นี่ คนเยอะครับวันนี้คนเยอะ ไม่รู้จะเยอะทั้งคืนเลยหรือเปล่าเนี่ย ฝนไม่ตกด้วยเมื่อวานนี้ฝนตกโอ้โหเสียดายขายไม่ได้เลยครับเมื่อวานเนี่ย เรียบร้อยเลย